สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Autumn X2 นะครับ วันนี้อยู่ในช่วงเกี่ยวช่วงวันคริสต์มาสกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ อันนี้ผมทำเป็นช่วงๆนะ เป็นช่วงเทศกาลสยองนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำเป็น EP นะ ผมก็เขียนบอกทุกคนไปแล้วนะครับว่าช่วงเทศกาลสยองเนี่ยผมจะไม่ทำเป็น EP นะครับ แต่จะทำเป็นช่วงๆแทนนะครับ คือช่วงไหนที่มีเทศกาลสมมุตินะ สงกรานต์ฮาโลวีนคริสต์มาสอะไรพวกนี้ก็จะลงเกี่ยวกับพวกนั้นไปนะครับ ก็ EP นี้ก็จะเกี่ยวกับวันคริสต์มาสครับ เพราะพรุ่งนี้วันคริสต์มาสแล้วนะ แล้วผมก็จะลงก่อนกำหนด 1 วันนะครับ แล้วพรุ่งนี้ผมก็จะลงอีกรอบนะครับ พรุ่งนี้กับวันนี้ผมจะลงเกี่ยวกับวันคริสต์มาสหมดเลยนะครับ แล้ววันนี้ผมมีแผนว่าจะวางแผน จับ ผีซานต้าครับผมแต่มีข่าวร้ายมาบอกก็คือ แผนที่ผมคิดเอาไว้นะ ผมจะต้องใช้รถใช่ไหม แต่วันนี้รถผมแม่ผมเอาไปนะครับ เลยไม่มีรถเลยนะครับ รถอยู่ข้างในอันนึงนะ แต่ว่าไอ้ที่อันที่อยู่ข้างในอ่ะ มันเขาเรียกไง มันใช้ไม่ค่อยได้ผลนะครับ ต้องใช้เป็นรถของแม่ผมนะ มันจะมี ประตูแล้ว ปิด ผมจะล่อมันให้เข้ามาในรถนะ แล้วผมก็จะรีบปิดประตูนะครับ นั่นแหละครับ แต่ตอนนี้แผนต้องเปลี่ยนไปนะ แล้วผมก็จะตามล่าผีซานต้าหรือ krampus ทาง Google Map แทนครับ งั้นเดี๋ยวผมไปเปิด Google Map ก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กับ Google Map อีกเช่นเคยนะครับ อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ผมคิดขึ้นมาเองเลยนะ เพราะว่าจริงๆอะผมอยากได้โดรนนะ แล้วเอาโดรนมา ตรวจสอบ สถานที่ต่างๆว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะเห็นคอนเทนต์เนี้ย คนฝรั่งเขาใช้เยอะมากนะครับ แต่ผมไม่มีนะครับ ผมเลยใช้ Google Map แทนเลยนะครับ อันนี้คือบ้านของผมนะ เป็นหมู่บ้านนะครับ นี่คือหมู่บ้านของผมนะครับ ตรงนี้คือแม่น้ำนะครับ ส่วนตรงนี้คือจุดที่เราไปล่าตัวตลกนะครับ ตรงนี้นะ ผมงงมากเลยว่า Google Map มันเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ขยับยากมากนะ เนี่ยครับ ไอ้ตรงนี้คือจุดที่ผมไปล่าตัวตลกครั้งก่อนนะครับ แต่บ้านของผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมเหมือนเจออะไร เพราะผมลองเซิร์ชไปดูนะแล้วผมเจอนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าสังเกตดีๆ จะพบว่ามันมีรอยเลือดอยู่ครับ เห็นไหม เหมือนว่า ผมเห็นจริงๆนะครับ วันนี้ผมไม่ได้พาเพื่อนมานะ แต่ว่าผมจะลองไปสำรวจตรงนั้นดูนะครับ มันมีรอยเลือดจริงๆนะท่านผู้ชม ซึ่งซอยนั้นนะผมเคยไปแล้วนะครับ แต่ว่าไปตั้งนานแล้วนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มีเลือดติดอยู่จริงๆหรอ ผมไม่แน่ใจมันเกี่ยวกับผีซานต้าหรือ krampus หรือเปล่านะครับ งั้นเราจะลองไปตรวจสอบกันดูนะครับ เรามาถึงสถานที่ที่ตาม Google Map แล้วนะฮะ นี่เลยนะ ตรงนี้เลย ผมปั่นจักรยานมาแต่ว่า ไม่เห็นมีรอยเลือดเลยครับ มันอยู่ตรงนี้นะรอยเลือดเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้เลยนะครับ แต่ไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชม เหมือนผมโดน Google Map หลอกนะ อันนี้คือทางที่ผมมาแบบจริง ๆ นะครับทาง Google Map จริง ๆ เลยนะ มันเป็นทางแยกอย่างนี้นะ ถ้าไม่เชื่อลองกลับไปย้อนดูได้เลย มันเป็นทางแยกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีรอยเลือดอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับ ก็ผมขอเล่าประวัติ krampus คร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวผมจะโชว์รูปภาพให้ดูเลยนะครับ krampus คือมันเป็นสิ่งมีชีวิตตรงกันข้ามของซานต้า ซานต้ามันจะให้ของขวัญแก่เด็กใช่ไหม แต่อันนี้มันจะให้ความเจ็บปวดแก่เด็กครับ ผมจะเล่าแบบคร่าวๆนะ ก็คือเด็กที่ทำไม่ดีอ่ะ มันจะจับไปแล้วก็ผูกเอาไว้ที่ในกระเป๋าของมันนะครับ กระเป๋าของมันรูใหญ่มากนะ แล้วให้เด็กเข้าไปในกระเป๋านะครับ แล้วก็กลับไปตี จับเด็กตีอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านนะครับ มันเป็นสิ่งมีชีวิตปีศาจในวันคริสต์มาสนั่นแหละนะครับ แต่ว่าผมจะไม่รู้จะทำไงต่อนะครับ ก็คงต้องตั้งกล้องแหละครับ งั้นผมไปตั้งกล้องก่อน โอเคครับท่านผู้ชม งั้นผมขอกลับบ้านไปก่อนนะครับ แล้วผมจะตั้งกล้องทิ้งไว้แบบเดิมเลยนะครับ เป็นคอนเซปต์เดิมเลยนะ แล้ววันหลังๆผมค่อยทำคอนเซปต์อื่นๆนะ แต่วันนี้ผมไม่มีรถจริงๆครับ ถ้ามีรถคงจะทำเป็นกับดักได้แล้ว แต่วันนี้เรามาตั้งกล้องจับกับดักมันเลยดีกว่าครับ กับดักของเราคือกล้องนั่นแหละครับ ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆครับ กลับมากล้องหล่นอีกแล้วนะครับ โอ้ ตรงนี้ได้กลิ่น เหมือนกลิ่นตัวของเขาเรียกไง ตัวสกังค์เลยนะครับ บอกได้เลยว่าผมว่าผมต้องกลับไปตรวจกล้องเสียแล้วนะครับ ว่าที่นี่มีอะไรนะครับ คือ EP เนี้ยมันยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำต่ออีกนะครับ เป็นแบบเกี่ยวกับวันคริสต์มาสเหมือนเดิมนะครับ แต่พรุ่งนี้ผมคิดแล้วว่าผมจะทำให้ดีกว่าเดิมนะครับ โดย เดี๋ยวผมจะเอา choice ให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับ choice อะไรเดี๋ยวเรารอติดตามได้เลยครับ ว่าผมจะให้ choice อะไรให้ท่านผู้ชมเลือกว่าจะทำอะไรนะครับ แต่ต้องเป็นเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะครับ ใครที่แบบเห็นว่าไม่ชอบ choice ที่ผมให้เลือก ก็คอมเมนต์ส่วนตัวมาได้เลยนะครับ ว่าอยากให้ผมทำอะไรวันพรุ่งนี้นะ แต่วงเล็บไว้ว่าต้องเป็นคอนเซ็ปต์เกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับสำหรับเทศกาลสยองขวัญกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ